เกาะกูดเป็นของคนไทยทุกๆคนนะครับพื้นที่ทับซ้อนไม่มีทะเลไม่ทับซ้อนกับใครแล้วเรื่องอะไรต้องมาทับซ้อนอ่ะก็มันของเราอ่ะ
ดาราดังลั่นเกาะกูดเป็นของไทยนะ มันจะเป็นของใครมันก็เป็นของไทยสินะ ดาราคนนี้ชื่ออะไรนะแอดมินลืมชื่อจำไม่ได้แล้ว ใครรู้ชื่อช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยนะ ชื่ออะไรที่แกเป็น จำไม่ได้ที่แกเป็นสนิทกับพี่ตั๊กบริบูรณ์อ่ะ นั่นแหละนะอ่ะก็ต้องขอบคุณดาราด้วยที่ออกมาคอเอากัน ที่ออกมาส่งเสียง นะ เพราะว่าไอ้ดาราเสื้อแดงตัวนี้ดาราเสื้อแดงก็ใบ้แดก <laughs> นะน้องแกงอ่องแกงอ่อมอะไรตอนนี้ก็นะโอ้โหเงียบกิ๊บใบ้กินกันหมด ดาราที่เคยสนับสนุน นะไอ้ เพื่อไทยเนี่ยนะ มดดำมดแดงไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ เงียบกันหมดเลย ไม่เห็นมีใครออกมาคอเอาเลยไม่ออกไม่เห็นมีใครโอ้โหออกไอตอนที่ลุงตู่อยู่เนี่ยนะโอ้ยออกมาคอเอาอะไรกันเต็มไปหมด นะสารพัดจะคอเอานะฮะ ลุงตู่ทำมาได้ก็ออกไปนะพอทักษิณพูดว่าอ๋อเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่ง50-50 เงียบกิ๊บ ดาราเงียบกิ๊บดาราคนอื่นนะเงียบกิ๊บหมด นะ เนี่ยก็ดาราข้างชาติหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ภูมิธรรมบอกว่าลดความข้างชาติลงบ้าง แบบนี้ดาราข้างชาติไหม เขาไม่ได้ข้างชาติเขาเรียกรักชาติ นะครับ ก็ไปหาว่าเขาคลั่งชาติอีกโอ้โถ นะไม่คลั่งได้ไงก็ไอ้ทักษิณมันบอกจะแบ่งกัน50-50แล้วอ่ะ โอ้โห นะ เนี่ยครับก็ต้องขอบคุณดาราท่านนี้ด้วยนะที่ออกมาขอเอาที่กล้าออกมานะไม่กลัวไอ้พวกเสื้อแดงทัวร์ลง นะไอ้พวกเสื้อแดงก็ควรจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกมีความรักชาติบ้างนะ ไอ้พวกเสื้อแดงทั้งหลาย นะครับ ไม่ใช่ทักษิณพูดอะไรอ๋อใช่เลยท่านทักษิณพูดใช่เลยดีมากเลยอย่างเงี้ย เขาจะแบ่งกัน50-50มึงก็ทักษิณพูดถูกต้องแล้วดีมากแล้วเราอย่าไปข้างชาติมากเนี่ย นะ โอ้โห พูดมาได้ยังไงนะครับ พูดใจหายแวบไปอยู่ตะตุ่ม นะ ถ้าเกิดมันเสียเกาะกูดขึ้นมาจริงทำไงเนี่ย นะเสียผลประโยชน์ทางทะเลแบบ50-50ขึ้นมาจริงๆทำไงเนี่ย นะ มันจะแบ่งกันยังไงวะ50-50มันรู้เหรอข้างในใต้ทะเลมันมีทรัพยากรขนาดไหนมึงรู้เหรอ แล้วเองดูดน้ำมันไป50 บาร์เรลอีก50 บาร์เรลให้ฉันอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ โอ้โห มันคือของไทยแน่นอน 100% นะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้ว มีเอกสารยืนยันทั้งภาษาไทยภาษา ฝรั่งเศสภาษาอังกฤษ นะครับ นะมันมีไม่ใช่เป็นอย่างอื่นเลยมันคือของไทยก็คือของไทย นะแต่มันจะเสียก็เพราะไอ้นี่แหละไอ้ทักษิณนี่แหละ พูดมาได้ไง50-50นะแล้วลูกสาวเป็นนายกก็ไม่ค่อยจะรู้ภาษีภาษาอะไรนะ เดี๋ยวพ่อมันสั่งการมายังไงมันก็ทำตามหมดแหละไม่ค่อยรู้เรื่องภาษีภาษาหรอก นะ นายกอุ๊งอิ๊งอ่ะ สภาพนายกอุ๊งอิ๊งคือตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวนะ นะแล้วเมื่อไหร่ศาลจะตัดสินสักทีก็ไม่รู้นะ นะครับเป็น พอสมควรแล้วมั้งนะ หรือเป็นสักปีหนึ่งก่อนค่อยตัดสินเหรอหรือไงไอ้เจได้ทำเนี่ยนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ